Mazda CX-5 นะฮะ เครื่อง 2.2 XDL เครื่องดีเซลประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลยนะครับ ป้ายแดงนะครับ ออกล้าน79นะครับ โอ้โห ถูกไปกว่าล้านบาทนะครับ ที่สำคัญนะครับ ผมมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ดอกเบี้ย 2.99 นะครับ ผ่อนยาวนานเลยครับ 7 ปี สบาย ๆ ครับ ผ่อนแบบสบายกระเป๋า
รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line @ณัฎฐาออโต้
สวัสดีครับทุกคนพบกับหมูอีกครั้งณัฎฐาออโต้รถดีราคาเด่นเน้นบริการนะฮะที่ณัฎฐาออโต้เท่านั้นนะครับ วันนี้เรามาพบกับนะครับ Mazda CX-5 นะฮะเครื่อง 2.2 XDL เครื่องดีเซลประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลยนะครับ เรามาดูกันครับว่าฟังก์ชันมีอะไรข้างนอกข้างในนะฮะมาเลย ไฟหน้านะครับเป็นแบบ LED เต็มระบบนะฮะ มีเซ็นเซอร์รอบคันด้วยนะครับ มีไฟตัดหมอกด้วยนะครับ เป็น LED ด้วยนะครับ กระจังหน้าคันนี้นะฮะ ใหญ่โตมากเลยครับ มาพร้อมกับสีดำเงาใหญ่โตสวยๆ โลโก้นะครับ เป็นแบบกระจกนะฮะ มีเซ็นเซอร์อยู่ในนี้ด้วยนะครับ แล้วมีกล้องหน้าด้วยนะคันนี้ มาพร้อมกับสีขาวสวยๆเลยฮะ ฝากระโปรงไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ มากับล้อขอบ 19 นะ ล้อ two-tone ตามสไตล์มาสด้าเลยนะครับ รหัสยางนะครับ 22555 R19 เลยนะครับ ซุ้มล้อนะครับ ตัดด้วยพลาสติกสีดำนะครับ ดูลงตัวมากๆไปเลยครับ กระจกมองข้างนะครับคันนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ ติดอยู่ตรงนี้ไปเลย มือจับประตูนะครับ เป็นแบบระบบ keyless นะครับ สามารถเปิดประตูได้เลยโดยที่ไม่ต้องหยิบกุญแจขึ้นมากดนะฮะ แผงข้างนะครับ สะอาดสะอาดไม่มีรอยขูดขีดเลยนะฮะ โครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ เม็ดอาร์คจากโรงงานมีทุกเม็ดเลยนะครับ ด้านหลังคนขับมันจะมีรอยอยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับ คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะฮะ เดี๋ยวผมเก็บงานให้ครับเขาขูดกำแพงบ้านนิดนึง มันมีรอยบ้างครับ เดี๋ยวผมเก็บงานให้ แผงข้างหลังนะครับ ไม่มีรอยขูดขีดแล้วไม่มีรอยถลอกเลยนะครับ สวยๆเลยนะฮะ โครงสร้างเดิมเหมือนกันครับ เม็ดอาร์คจากโรงงานเต็มทุกเม็ดนะครับ แบบดูแบบรถสวยมากเลยครับคันนี้ ด้านหลังคันนี้นะฮะ มาพร้อมกับไฟท้ายนะครับ เป็นแบบระบบ LED ด้วยนะครับ มีโลโก้ Skyactiv D ดูยังไงก็รู้ว่าเป็นดีเซลแน่นอนนะครับ มีเซ็นเซอร์หลังด้วยนะครับคันนี้แล้วก็มีกล้องหลังด้วย เปิดฝาท้ายแบบอัตโนมัติด้วยนะครับ ด้านหลังกว้างขวางมาก กว้างแบบผมเข้าไปนั่งได้อะครับคันนี้แบบใหญ่โตจริงๆ CX-5 คันนี้นะครับ มาพร้อมระบบขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะครับ ถังน้ำมันนะครับคันนี้เติมดีเซลนะครับ B7 นะฮะประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับดีเซล แผงข้างประตูหลังคนนั่งนะครับไม่มีรอยขูดขีดเหมือนเช่นเคยครับเม็ดอาร์คจากโรงงานทุกอันเหมือนเดิมครับน็อตไม่เคยขยับสะอาดสะอาดแผงข้าง สวยๆเลยครับ ประตูบานสุดท้ายครับ แผงข้างนะครับ ไม่เคยมีรอยขูดขีดและไม่มีแบบน็อตขยับเหมือนเดิมนะฮะ โครงสร้างหน้านะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเดิมเดิมเลยครับ จากโรงงานนี่ฮะ ผมบอกเลยว่าเดิมจริงๆฮะ รอยขูดขีดน้อยมาก มีแค่แผงประตูหลังเองครับที่มีรอยนิดนึงเดี๋ยวผมเก็บงานให้นะครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับ Mazda CX-5 คันนี้นะครับ เครื่อง 2.2 นะครับ ดีเซลนะฮะ เครื่องแรงๆไปเลยนะครับ แต่ห้องเครื่องนี่ดูสะอาดสะอาดเลยนะครับ น้ำมันไม่มีเยิ้มเลยนะครับ ไม่เคยมีรอยแกะเลยนะฮะ ทุกอย่างคือแบบเดิมๆเลยครับ เม็ดอาร์คยังติดๆอยู่เลยน็อตแบบไม่เคยขยับแม้แต่ตัวเดียวเลยนะครับ ด้านหน้า ผมบอกเลยคันนี้นะครับ สะอาดสะอาด เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่าครับว่าข้างในมีฟังก์ชันอะไรบ้างที่น่าสนใจมาเลยครับ ในตัวรถนะครับได้เบาะหนังนะคะ ระบบไฟฟ้าด้วยนะครับ คู่หน้าเลย แต่ที่สำคัญด้านคนขับนะครับ สามารถ memory ที่นั่งได้ 2 ตำแหน่งเลยนะฮะคอนโซลหน้านะครับ สะอาดสะอาดบุนุ่มด้วยนะ ไม่เคยมีรอยขูดขีดเลย คันนี้ดูสวยงามมากเลย หน้าจอนะครับขนาดใหญ่เลยนะครับ รองรับ Apple CarPlay ด้วยนะครับ ช่องแอร์ดูแบบสปอร์ตมากๆเลยนะฮะแอร์นะครับคันนี้แอร์ออโต้นะครับ สามารถปรับอุณหภูมิได้ซ้ายขวาด้วยนะมีแผงคอนโซลนะครับบังคับหน้าจอด้วยอยู่ตรงนี้ด้วยครับตรงคอนโซลกลางนะ เบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับ auto brake hold ด้วยนะ พวงมาลัย multifunction นะครับ ด้านซ้ายนะครับ ควบคุมระบบวิทยุ Entertainment นะครับ ด้านขวานะครับ ควบคุมระบบ Adaptive Cruise Control นะฮะ เรือนไมล์นะครับ เป็นแบบดิจิตอลเลยนะครับ ดูสปอร์ตสปอร์ตมากๆไปเลยนะครับ เบาะหลังคันนี้นะครับ เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆ เบาะยังไม่ยับเลยนะฮะ ผ่านการใช้งานน้อยมากๆเลยครับด้านหลังนะครับสามารถพับได้ด้วยนะครับ แบบ 40 20 40 นะครับ นี่ที่สำคัญมีกระจกสลูปด้วยนะคันนี้ สามารถเปิดสลูปได้ด้วยนะครับ รับลมรับแสงได้เต็มที่ไปเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับมาแค่ 57,969 แค่นั้นเองนะฮะ ไมล์น้อยมากๆเลยครับ ถ้าเทียบกับปีตกปีละหมื่นนิดๆเองนะฮะ ลูกค้าใช้น้อยจริงๆเลยคันนี้มาพร้อมกับเครื่องเสียง Bose นะครับ ฟังเพลงแบบเพลินนะครับ ขับรถนะฮะ เดี๋ยวเรามาสรุปราคากันข้างนอกดีกว่าครับ ว่าผมเปิดขายในราคาเท่าไหร่ คุณผู้ชมเร้าใจแน่นอนคันนี้ มาเลยครับ รถคันนี้นะครับ Mazda CX-5 เครื่อง 2.2 ดีเซล ปี 2019 คันนี้นะ ป้ายแดงนะครับ ออกล้าน79นะครับ ผมเปิดในราคาแค่ 869,000 บาท โอ้โห ถูกไปกว่าล้านบาทนะครับ ที่สำคัญนะครับ ผมมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ดอกเบี้ย 2.99 นะครับ ผ่อนยาวนานเลยครับ 7 ปี สบายๆครับ ผ่อนแบบสบายกระเป๋า หรือลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนนะครับ ติดต่อฝ่ายขายเราได้เลยนะครับ มีโปรโมชั่นมากมายให้คุณลูกค้าเลือกสรรเลยนะครับณัฎฐาออโต้นะครับ จัดไฟแนนซ์ถึงที่นะฮะ ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านไปเลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้นะครับ อย่าลืมโทรมานะณัฎฐาออโต้จัดให้นะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.